ยินดีต้อนรับสู่ Crime Tales คดีในวันนี้จะพาคุณไปยังเมืองโบลิงกรีน รัฐเคนทักกีในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด ที่ซึ่งครอบครัวที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบถูกฉีกกระชากด้วยคดีฆาตกรรมอันโหดเหี้ยม ซึ่งเผยให้เห็นถึงความหลงใหลที่บิดเบี้ยวและอันตราย นี่คือเรื่องราวของพ่อหนุ่มอนาคตไกลผู้ซึ่งชีวิตต้องมาจบลงอย่างโหดร้าย ด้วยน้ำมือของคนที่เขาควรจะไว้ใจได้ จอห์นนี่เรมิลเลอร์มีอายุเพียง สิบแปด ปีเกิดและเติบโตในเมืองเล็กๆโบลิงกรีน รัฐเคนทักกีเขาเป็นที่รู้จักจากรอยยิ้มสดใสนิสัยเงียบขรึม และความทุ่มเทให้กับครอบครัว ไม่กี่วันหลังจากที่เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมมอนเซนเซน จอห์นนี่ก็ได้แต่งงานกับแฟนสาวที่คบกันมานานมิลลี่ทอนตัน ซึ่งในขณะนั้นกำลังตั้งครรภ์ทำให้เขาต้องรับบทบาทของสามีและพ่ออย่างเต็มตัว จอห์นนี่เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำดาวเด่นของโรงเรียนมัธยมแต่ปัจจุบันทำงานเป็นช่างเครื่องยนต์ที่ร้านจิฟิลูในท้องถิ่น วันๆของเขาหมดไปกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมุนยางและซ่อมแซมเครื่องยนต์ เพื่อนร่วมงานต่างชื่นชมเขาในเรื่องทัศนคติเชิงบวก และความขยันขันแข็งแม้ในวันที่ร้านวุ่นวายเขาก็ยังเต็มใจช่วยเหลือเสมอ ความรักของจอห์นนี่เรที่มีต่อครอบครัวนั้น เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนเขาหลงรักลูกชายวัย สิบหก เดือนของเขารอยันอย่างมาก และมักจะถูกพบเห็นเข็นรถเข็นเด็กพาลูกชายเดินเล่นตามทางเดินของวอลมาร์ทในเมือง แม้จะต้องเผชิญกับปัญหาด้านการเงินแต่จอห์นนี่ก็มีความฝัน อันยิ่งใหญ่ เขาพูดถึงการพามิลลี่และรอยันไปเที่ยวที่เทือกเขาสโมกี้เพื่อให้ครอบครัวได้พักผ่อนและใกล้ชิดธรรมชาติ แต่เบื้องหลังภาพถ่ายที่ดูมีความสุขบนโซเชียลมีเดียมีบางสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็น จอห์นนี่เรต้องแบกรับภาระมหาศาลเกินวัยทำงานหนักหลายชั่วโมงเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวในขณะที่ยังพยายามเป็นพ่อและสามีที่ดี แม้ว่าเขาจะทุ่มเททุกอย่าง จอห์นนี่เรบางครั้งก็มักก่อปัญหาเขามีจุดอ่อน เรื่องผู้หญิง ซึ่งก่อให้เกิดความตึงเครียด ระหว่างเขาและมิลลี่อยู่บ่อยครั้ง และเมื่อพ่อของมิลลี่ดรอลันทอนเข้ามาใช้เวลากับพวกเขามากขึ้นความตึงเครียดนั้นก็ยิ่งทวีคูณ อลันเป็นแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะที่มีชื่อเสียงในเมืองแต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูน่านับถือนั้น เขากลับมีความหมกมุ่นทางเพศที่ผิดปกติต่อจอห์นนี่ เร แต่จอห์นนี่ไม่เคยรู้เลยว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เขาเชื่อว่าความสนใจของพ่อบุญธรรมเป็นเพียงความห่วงใยตามปกติแต่เขาคิดผิด พฤษภาคมปี สองพันสิบแปด ชีวิตของจอห์นนี่เรต้องจบลงอย่างโหดร้าย เพียงไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุจอห์นนี่ได้โพสต์บน เฟซบุ๊ก แสดงความตื่นเต้นถึงอนาคตที่รออยู่เขารอคอยที่จะใช้ซัมเมอร์นี้กับครอบครัว แต่อนาคตของเขาถูกช่วงชิงไปทิ้งไว้เพียงภรรยาวัยสาวลูกชายตัวน้อย และเมืองที่ต้องตกตะลึงกับอาชญากรรมสุดโหดที่กำลังจะถูกเปิดเผย เช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบแปด เมืองโบลิงกรีนเพิ่งจะตื่นจากความเงียบสงบของรุ่งอรุณ แต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสิ่งที่ถูกค้นพบที่ถนนคอลเลจสตรีทได้ทำลายความสงบสุขของเมืองไปตลอดกาล มิลลี่ภรรยาสาวของจอห์นนี่เรเดินเข้าไปในโรงรถของบ้านพ่อเธอด้วยความกังวลจอห์นนี่ไม่ได้กลับมานอนบนเตียงเมื่อคืน เธอคิดว่าเขาอาจเผลอหลับไปขณะทำงานซ่อมรถกระบะเชฟวี่เก่าคันโปรดที่เขาหลงไหลมาหลายสัปดาห์ แต่สิ่งที่เธอพบจะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต ร่างไร้วิญญาณของสามีเธอ นอนพังพาบอบนพื้นปูนเย็นเฉียบ เสื้อผ้าถูกฉีกขาดจนแทบไม่เหลือยกเว้นเพียงกางเกงชั้นใน เลือดกระจัดกระจายไปทั่ว ภาพของสามีที่เธอรักพ่อของลูกเธอถูกทุบตีจนยับเยินทำให้มิลลี่ช็อกจนแทบยืนไม่ไหว เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องไปทั่วโรงรถ เสียงนั้นแหวกผ่านอากาศยามเช้าอันเงียบสงบ ตัวสั่นเทามือสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่เธอรีบกดโทรหา เก้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อเจ้าหน้าที่รับสายเธอแทบเปล่งเสียงไม่ออก เธอพูดตะกุกตะกักเพียงว่า สามีของฉันมีเลือดเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่รับรู้ถึงความเร่งด่วนของสถานการณ์และส่งทีมฉุกเฉินออกไปทันที มิลลี่ทั้งร้องไห้ทั้งหวาดกลัวเธอเดินออกจากโรงรถเพราะไม่อาจทนมองร่างของจอห์นนี่ได้อีกต่อไป เธอรออยู่ที่สนามหน้าบ้าน ใบหน้าซีดเผือดร่างกายสั่นสะท้านขณะที่เฝ้ามองเวลาเดินผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทุกวินาทีราวกับชั่วกับชั่วกัน เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ตำรวจมาถึงตามมาติดๆด้วยทีมแพทย์ฉุกเฉิน ทีมแพทย์ยืนยันสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจน จอห์นนี่เรย์เสียชีวิตแล้ว และการตายของเขาไม่ได้สงบสุขเลยแม้แต่น้อย มิลลี่ยังคงตกอยู่ในอาการช็อก เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามประคองเธอเข้าไปในบ้านพยายามปลอบโยนเธอเท่าที่ทำได้ แต่ไม่มีอะไรจะปลอบเธอได้ เมืองโบลิงกรีนเล็กๆแห่งนี้กำลังจะถูกเขย่าด้วยคดีฆาตกรรมสุดโหดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน และการตายอันน่าสลดของจอห์นนี่เรมิลเลอร์ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบแปด ตำรวจเดินทางมาถึงบ้านมิลเลอร์บนถนนคอลเลจสตรีท สิ่งที่พวกเขาพบ คือฉากอาชญากรรมที่โหดร้ายและสะเทือนใจที่สุดฉากหนึ่ง แสงแดดยามเช้าทอดเงายาวไปทั่วละแวกบ้านที่เคยเงียบสงบ แต่ตอนนี้โรงรถได้กลายเป็นสถานที่แห่งความตาย สารวัตรรอย เจนกิน นักสืบมากประสบการณ์ที่ทำงานมานานกว่า ยี่สิบ ปี เขาก้าวเข้าไปเป็นคนแรก เขาเคยเห็นอาชญากรรมโหดร้ายมานับไม่ถ้วน แต่คดีนี้มันแตกต่าง มันโหดเหี้ยมและเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างยิ่ง เลือดของจอห์นนี่ เร่แผ่กระจายทั่วพื้นโรงรถ มันรวมตัวกันเป็นแอ่งใหญ่และกระเซ็นเปื้อนกำแพงรอบด้าน กุญแจสำคัญของคดีนี้ นอนอยู่ตรงนั้นประแจเหล็กเปื้อนเลือด ข้างๆมันมีเส้นผมที่ติดอยู่ เสื้อผ้าของจอห์นนี่ถูกฉีกขาดเกือบหมด ยกเว้นเพียงกางเกงชั้นใน สิ่งนี้ตัดประเด็นการล่วงละเมิดทางเพศออกไปทันที นี่ไม่ใช่การฆาตกรรมแบบสุ่มแน่ๆ นักสืบเจนกินอ่านสถานการณ์ออกในทันที ฆาตกรเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ตำรวจรีบกันพื้นที่เกิดเหตุ เทปเหลืองล้อมรอบโรงรถเปลี่ยนที่แห่งนี้ให้กลายเป็นฉากอาชญากรรมเต็มรูปแบบ ทีมพิสูจน์หลักฐานถูกเรียกตัวเข้ามาเพื่อเก็บรวบรวมทุกเบาะแส พวกเขาถ่ายภาพลายเลือด เก็บหลักฐานสำคัญทุกชิ้น และนำตัวอย่างเลือดจากพื้นและกำแพงไปตรวจสอบ โรงรถที่เคยเป็นสถานที่ที่จอห์นนี่เรย์ใช้เวลาหลายชั่วโมงซ่อมรถ บัดนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นที่นี่ นี่มันการต่อสู้ดิ้นรน เมื่อการสืบสวนดำเนินไป นักสืบเจนกินและทีมของเขาค่อยๆต่อจิ๊กซอว์เหตุการณ์ที่นำไปสู่การตายของจอห์นนี่ พวกเขาพบว่า กล่องเครื่องมือถูกคว่ำลง อุปกรณ์ช่างกระจัดกระจายไปทั่วพื้น กระจกที่ติดบนกำแพงถูกทุบจนแตกละเอียด ทุกสิ่งบ่งชี้ว่า จอห์นนี่เรย์ได้พยายามต่อสู้สุดชีวิตกับฆาตกรของเขา นักสืบยังพบ รอยเท้าเปื้อนโคลนนำออกจากโรงรถ พวกเขารีบถ่ายภาพและวัดขนาดเพื่อใช้เปรียบเทียบในภายหลัง เราต้องหาคำตอบให้ได้ นักสืบเจนกินสัมภาษณ์ มิลลี่ เธอยังคงตกอยู่ในอาการช็อก แต่ก็สามารถให้ข้อมูลบางอย่างได้ จอห์นนี่เรย์ทำงานอยู่ในโรงรถจนดึก เขาไม่เคยกลับขึ้นมานอนเลย จุดสำคัญคือ ไม่มีร่องรอยการบุกรุก สิ่งนี้ทำให้ตำรวจเชื่อว่า ฆาตกรต้องเป็นคนที่จอห์นนี่รู้จักแน่นอน และสิ่งที่ตอกย้ำทฤษฎีนี้ คือระดับความรุนแรงของคดี นี่ไม่ใช่แค่การฆ่าเพื่อปล้น มันเป็นเรื่องส่วนตัว เมื่อสิ้นสุดวัน ตำรวจโบลิงกรีนได้รวบรวมหลักฐานจำนวนมาก แต่ปริศนายังคงอยู่ ใครเป็นคนฆ่าจอห์นนี่เรมิลเลอร์ และทำไม ขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไป ชุมชนทั้งเมืองเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อะไรทำให้ใครบางคนลงมืออย่างโหดเหี้ยมแบบนี้ ผู้ต้องสงสัยคนแรก มิลลี่ ทอรอน ภรรยาของจอห์นนี่ เร และเป็นคนแรกที่พบศพ เธออายุเพียง สิบแปด ปี เป็นแม่วัยรุ่นที่ต้องรับผิดชอบดูแลลูกชายวัย สิบหก เดือน ขณะเดียวกันก็ต้องเรียนให้จบมัธยมปลาย เธอคือหญิงสาวอเมริกันในอุดมคติ เชียร์ลีดเดอร์สุดป๊อปของโรงเรียน เป็นที่รักของทุกคนในโบลิงกรีน แต่ตำรวจจำเป็นต้องพิจารณาทุกความเป็นไปได้ เธออาจเกี่ยวข้องกับการตายของสามีเธอหรือไม่ มันเป็นข้อสันนิษฐานที่ยากจะยอมรับ แต่ในคดีฆาตกรรมภายในครอบครัว คู่สมรสมักเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับแรกเสมอ เราต้องรู้ความจริง ตำรวจเริ่มการสอบสวน พวกเขาซักถามมิลลี่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับจอห์นนี่ เร่ การแต่งงานของคุณเป็นอย่างไร มิลลี่ถอนหายใจเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือ เรามีความสุขค่ะ แต่ก็มีปัญหากันบ้าง ปัญหาอะไร มิลลี่เม้มปากแน่นก่อนตอบช้าๆ เขาชอบเจ้าชู้ แล้วคืนก่อนที่เขาจะถูกฆ่าล่ะ เราทะเลาะกันค่ะ ทะเลาะเรื่องอะไร เรื่องเดิมๆ เรื่องผู้หญิงคนอื่น น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่นั่นเพียงพอจะทำให้เธอเป็นฆาตกรหรือไม่ คุณไปนอนตอนกี่โมง ประมาณสี่ทุ่ม จอห์นนี่เรล่ะ ฉันคิดว่าเขายังอยู่ในโรงรถ เธอพูดพร้อมกลืนน้ำลายลงคอ เหมือนพยายามกลั้นน้ำตา แต่ตำรวจต้องสืบให้ลึกกว่านั้น เพราะความจริงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาหายไปไหน มิลลี่สะดุ้งตื่นกลางดึก เธอเอื้อมมือไปข้างเตียงแต่ไม่พบจอห์นนี่ เร่ เขาต้องอยู่ในโรงรถแน่ๆ แต่เมื่อเธอเดินลงไปหา สิ่งที่รออยู่กลับเป็นภาพที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอ นักสืบเฝ้าดูมิลลี่อย่างใกล้ชิด ขณะที่เธอเล่าเรื่องมือของเธอสั่น ใบหน้าซีดเผือดแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอกำลังซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า เธอเป็นแม่วัยรุ่น ต้องแบกรับความกดดันมากมาย และเมื่อรวมกับนิสัยเจ้าชู้ของจอห์นนี่ เร่ มันอาจเป็นจุดที่ทำให้เธอทนไม่ไหว มิลลี่คืนก่อนเกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหน เธอเม้มปากแน่นก่อนตอบเสียงเบา ฉันอยู่บ้านฉันนอนกับลูกทั้งคืน แล้วคุณคิดว่าใครอาจทำร้ายจอห์นนี่เร ฉันไม่รู้ ฉันไม่อยากเชื่อว่าใครจะทำแบบนี้กับเขา น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เธอบริสุทธิ์จริงหรือ เราต้องขุดให้ลึกกว่านี้ ตำรวจยังคงสอบสวนต่อไป แม้มิลลี่จะดูไร้เดียงสา แต่เธอยังคงเป็นบุคคลสำคัญในคดีนี้ เพราะในคดีฆาตกรรม คนใกล้ตัวเหยื่อ มักจะมีความลับเสมอ แต่แล้ว ความสนใจของตำรวจหันไปที่บุคคลอีกคนหนึ่ง ด็อกเตอร์อลันทอนตัน พ่อของมิลลี่ และพ่อตาของจอห์นนี่ เร่ ผู้ชายวัย ห้าสิบสอง ปีที่ใครๆต่างเคารพ ศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะชื่อดังของโบลิงกรีน เสาหลักของสังคมบุคลากรทางแพทย์ที่ประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังความสมบูรณ์แบบนี้ มีบางสิ่งที่บิดเบี้ยว บางสิ่งที่ผิดธรรมชาติ จอห์นนี่เรแต่งงานกับมิลลี่ได้เพียงปีเดียว ภายนอกด็อกเตอร์ทอทงอางรอเรือทันทคาตนอหนูตันดูเหมือนพ่อที่สนับสนุนลูกสาว เขาให้ทั้งบ้านทั้งความช่วยเหลือ แต่ข้างในจิตใจเขา มันไม่ใช่ความรักของพ่อ มันคือความหมกมุ่นที่ผิดเพี้ยน มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เขาแกล้งเดินเข้าไปในห้องน้ำตอนจอห์นนี่อยู่ข้างใน เขาเสนอจะซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเขย แต่สิ่งเหล่านี้ กลับค่อยๆเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่อันตรายยิ่งขึ้น อลันรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง เขาอิจฉาความสัมพันธ์ของจอห์นนี่กับมิลลี่ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ปรารถนาจอห์นนี่ในแบบที่ทำให้เขาเองยังรู้สึกขยะแขยง ตำรวจเริ่มสงสัยเขามากขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่ด็อกเตอร์ทอทงอางรอเรือทันทคาตนอหนูตันปกปิดไว้ เขาแค่เป็นพ่อที่เศร้าโศก หรือว่าเป็นมากกว่านั้น และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ความลับของหมอลันทอนตัน ภรรยาของเขาก็ตายอย่างมีเงื่อนงำ หลายปีก่อนแคโรล ทอนตัน เสียชีวิตในอุบัติเหตุเรือล่ม แต่มันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรม แต่ชาวเมืองหลายคนก็ยังสงสัย และตอนนี้สามีของลูกสาวเขาถูกฆ่าตาย ตำรวจเริ่มตั้งคำถามว่าด็อกเตอร์ทอนตันอาจเกี่ยวข้องกับการตายทั้งสองครั้งหรือไม่ เขาทำเป็นปกติมากเกินไป ตอนที่ตำรวจนำตัวเขามาสอบสวน เขานิ่ง เขาสุขุม พูดจาอย่างระมัดระวังราวกับเตรียมตัวมาแล้ว แล้วคุณสนิทกับจอห์นนี่เรย์ไหม ด็อกเตอร์ทอนตันยิ้มบางๆ เราสนิทกันดี แต่เขาก็ยอมรับว่ามีความขัดแย้งกันบ้าง เขาอ้างว่าคืนที่เกิดเหตุเขาอยู่บ้าน กำลังดูซีรีส์ The H A N D M A I D S Table Hulu และเตรียมตัวสำหรับผ่าตัดในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่นั่นคือเรื่องจริงเหรอ บางอย่างในตัวเขาดูไม่ชอบมาพากล แม้เขาจะพยายามทำให้ตัวเองดูปกติที่สุด แต่นักสืบก็สัมผัสได้ถึงความตึงเครียดบางอย่าง เขากำลังซ่อนอะไรอยู่ คุณเคยมีความรู้สึกทางเพศกับจอห์นนี่เรย์ไหม คำถามนี้ทำให้ด็อกเตอร์ทอทงอางรอเรือทันทคาตนอหนูตันชะงักไปเสี้ยววินาที จากนั้นเขาตอบกลับทันที ไม่มีทาง เขายืนกรานว่าไม่เคยคิดกับลูกเขยในเชิงนั้น และปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเรื่องความอิจฉาหรือความรู้สึกที่ไม่เหมาะสม เขาแค่อยากให้ลูกสาวมีความสุข หรือเขาปิดบังบางอย่าง แม้ด็อกเตอร์ทอทงอางรอเรือทันทคาตนอหนูตันจะดูสงบนิ่งและมีเหตุผล แต่นักสืบก็ไม่ไว้ใจเขาเลย ผู้ชายคนนี้ฉลาดเกินไป ตำแหน่งทางสังคมของเขาทำให้การหาหลักฐานเล่นงานเขาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขาจะจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิด เพราะพวกเขารู้ว่า ความหมกมุ่นอันดำมืดของเขา อาจเป็นต้นเหตุของการฆาตกรรมสุดโหดครั้งนี้ เธอคือผู้ต้องสงสัยคนที่สาม ซาวันนา ลี นักเต้นระบำเปลื้องผ้าวัย สามสิบสาม ปี ทำงานที่ Wild Girl คลับสำหรับสุภาพบุรุษในโบลิงกรีน เธอเร่าร้อนดุดันและเป็นอิสระ บุคลิกแบบนี้ทำให้เธอดึงดูดจอห์นนี่เรย์ตั้งแต่แรกเจอ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ธรรมดา เธอหลงใหลในเสน่ห์และความเยาว์วัยของจอห์นนี่ เขาคือทางออกจากชีวิตที่เธออยากหนีไปให้พ้น เธอแข็งแกร่งภายนอก แต่คนที่รู้จักเธอดีก็รู้ว่าเธอเปราะบางข้างใน เธอใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า หลายปีที่ทำงานในคลับแห่งนี้ ถูกผู้ชายมองแค่เป็นความบันเทิงชั่วคราว จนกระทั่งจอห์นนี่เรย์ก้าวเข้ามา เธอคิดว่าเขาจะเป็นตั๋ว พาเธอออกไปจากชีวิตที่เธอเกลียด แต่เขากลับไม่ยอมทิ้งมิลลี่ เธอทนได้ไม่นาน เธอเบื่อกับค่ำคืนที่ต้องแอบเจอกัน Drive Thru Fast Food คำสัญญากระซิบในความมืด เธออยากได้มากกว่านั้น เธออยากได้เขาทั้งหมด คืนที่จอห์นนี่ตาย เธออยู่ที่ไหน ตำรวจนำตัวเธอมา สอบสวน เธอท้าทาย แต่ในแววตามีความหวาดกลัว เธอนั่งอยู่ตรงนั้น สวมแจ็คเก็ตหนังสีดำกางเกงยีนขาดขาด ริมฝีปากสีแดงสดโดดเด่นในห้องสอบสวนเล็กๆ เธอไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆ เธอตอบคำถามตำรวจด้วยความกวนและความระแวง ฉันกับเขามีอะไรกันแบบสุดเหวี่ยง เธอกล่าวเสียงเครือเล็กน้อย แต่รีบปรับน้ำเสียงกลับมาเป็นปกติ คืนที่จอห์นนี่ถูกฆ่าเธออยู่ไหน ซาวันน่ายืนยันว่า เธอทำงานอยู่ที่คลับทั้งคืน ดูเหมือนจะเป็นข้อแก้ตัวที่ฟังดูดี แต่แววตาของเธอ ซ่อนความตื่นตระหนกไม่มิด เธอเคยขู่เขาหรือครอบครัวเขาหรือเปล่า เธอแค่นหัวเราะ แต่ตำรวจเห็นได้ชัดว่าเธอหงุดหงิด เธอเกลียดมิลลี่ไหม เธอส่ายหัว ไม่ฉันไม่ได้เกลียดเธอ แต่เธอยอมรับว่า มิลลี่คือกำแพงที่ขวางกั้นชีวิตที่เธอต้องการ เธออยากให้เขาเลือกเธอ แต่เขาไม่เคยทำ ตำรวจจับตามองเธอ แม้จะยังไม่มีหลักฐานมัดตัว แต่พวกเขารู้ว่า ความปรารถนาแรงกล้าอาจเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวังได้ แต่แล้วคดีกลับเดินไปถึงทางตัน สามสัปดาห์ผ่านไป ตำรวจสอบสวนมิลลี่ ด็อกเตอร์ทอนตัน และซาวันนา แต่ไม่มีใครที่พวกเขาจะตั้งข้อหาได้ เมืองเล็กๆในรัฐเคนตักกี เริ่ม กระวนกระวายใจ ใครฆ่าจอห์นนี่เรมิลเลอร์ คดีเกือบจะกลายเป็นคดีปิดตาย แต่แล้วเช้าวันหนึ่ง นักสืบแซมมอนแบรนสันได้เบาะแสใหม่ เขาตัดสินใจกลับไปที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งหลักฐานที่ซ่อนอยู่ เขากลับไปยังโรงรถของจอห์นนี่เรย์ นักสืบแบรนสัน ยืนอยู่ท่ามกลางเครื่องมืออะไหล่รถและข้าวของกระจัดกระจาย ที่นี่ถูกตรวจค้นหลายครั้งแล้ว แต่เขารู้ว่า ต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่มีใครพบ และเขาพบมัน หลังกองหนังสือพิมพ์เก่าๆ เขาเห็นอะไรบางอย่าง เครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กแทบจะมองไม่เห็น มันเป็นอุปกรณ์ราคาถูก แบบที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แต่สิ่งที่อยู่ข้างในอาจเปลี่ยนทุกอย่าง เครื่องเต็มไปด้วยฝุ่น แบตเตอรี่แทบจะหมด แต่มันยังใช้ได้ ที่สถานีตำรวจ พวกเขากดเล่นมัน สิ่งที่พวกเขาได้ยินทำให้ทุกคนขนลุก เสียงของการทะเลาะที่ดุเดือด เสียงหนึ่งเป็นของจอห์นนี่ เร่ อีกเสียงหนึ่ง เป็นของด็อกเตอร์อลันทอนตัน เสียงในเครื่องบันทึก อู้อี้ แต่ยังได้ยินชัด ฉันรักเธอ ฉันต้องการเธอทุกส่วนของฉัน ขอร้องหลักทำให้ฉันเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลก จอห์นนี่ร้องขอให้ปล่อยเขาไป แล้ว การบันทึกก็ตัดไป ก่อนที่เหตุฆาตกรรมจะเกิดขึ้น นี่คือหลักฐานเด็ดขาด ตำรวจรู้ทันทีว่าด็อกเตอร์ทอทงอ่างรอเรือทันทคาตนอหนูตันอยู่ที่เกิดเหตุ และแรงจูงใจ คือความปรารถนาอันบิดเบี้ยว จากความรักกลายเป็นโศกนาฏกรรม ตำรวจออกหมายค้นบ้านและที่ทำงานของเขา พวกเขาพบอะไร จดหมายลึกลับที่ถูกส่งถึงมิลลี่ มันเขียนด้วยลายมือของด็อกเตอร์ทอนตัน จดหมายที่ตั้งใจจะทำให้มิลลี่หมดรักจอห์นนี่ เปิดเผยการนอกใจของเขากับผู้หญิงอื่น เพลิงแห่งความคลั่งไคล้กำลังเผาผลาญเขา นี่คือจุดเปลี่ยนของคดี หลักฐานนี้ พาตำรวจไปสู่ความจริง ในที่สุดความยุติธรรมก็กำลังมาถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันสิบแปด ตำรวจโบลิงกรีน ลงมือ พร้อมกับเครื่องบันทึกเสียง ที่ชี้ชัดว่า ใครคือฆาตกรที่แท้จริง วันที่ทุกอย่างพังทลาย เช้าวันนั้น ตำรวจมาถึงบ้านหรูของด็อกเตอร์ทอนตัน ย่านชานเมืองที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงนกร้อง และเสียงสุนัขเห่าห่างๆ แต่ในบ้านหลังนั้น พายุแห่งหายนะกำลังจะอุบัติ ด็อกเตอร์อลันทอนตัน อายุ ห้าสิบสอง ปี แพทย์ผู้มีชื่อเสียง บุคคลที่สังคมนับถือ ภาพลักษณ์ที่ไร้ที่ติ แต่ตำรวจได้ค้นพบความจริง ความหมกมุ่นทางเพศที่บิดเบี้ยว ต่อลูกเขยของตัวเอง มันคือแรงจูงใจของการฆาตกรรม และวันนี้ ตำรวจจะนำเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เสียงเคาะประตูดังก้อง ด็อกเตอร์ทอทงอ่างรอเรือทันทคาตนอหนูตันเปิดประตูออกมา ยังอยู่ในชุดนอน เขาดูใจเย็น เพียงชั่วครู่ แต่เมื่อได้ยินคำว่าหมายจับ สีหน้าของเขาซีดเผือด เขาถอยหลังสะดุดตัวเอง พึมพำออกมา มันต้องมีอะไรผิดพลาด ตำรวจไม่รอช้า จับกุมเขา ใส่กุญแจมือ อ่านสิทธิ์ของเขาออกมาดังๆขณะที่ มิลลี่และลูกชายตัวน้อย ยืนมอง ยังตื่นตระหนก นี่คือจุดเปลี่ยนของคดี สถานีตำรวจ เขายืนยันความบริสุทธิ์ แต่หลักฐานที่ตำรวจมีทำให้ทุกอย่างพังทลาย พวกเขาเปิดเครื่องบันทึกเสียง เสียงของเขาเอง อ้อนวอนร่ำร้องขอร้องจอห์นนี่เรย์เขาฟังมัน แล้วเขาก็แตกสลาย เขายอมรับทุกอย่าง เขาหลงใหลในความเยาว์วัยของจอห์นนี่ ความงามเสน่ห์ทุกอย่างที่เขาอยากครอบครอง และทุกอย่างที่เขาอิจฉา เมื่อชีวิตแต่งงานของจอห์นนี่กับมิลลี่เริ่มมีปัญหา ด็อกเตอร์ทอนตัน เห็นโอกาส เขาส่งจดหมายปริศนาทำให้มิลลี่ระแวง หวังทำลายชีวิตคู่ของทั้งสอง หวังให้จอห์นนี่ต้องพึ่งพาเขา ในแบบที่เขาปรารถนา แต่เมื่อจอห์นนี่ปฏิเสธเขา ความโกรธก็เข้าครอบงำ คืนแห่งความรุนแรงเกิดขึ้นในโรงรถ และมันจบลงด้วยเลือด ข่าวการจับกุมแพร่สะพัดไปทั่วเมือง ครอบครัวมิลเลอร์สิ้นหวังกับการสูญเสีย แต่ในความเจ็บปวด พวกเขารู้ว่าความยุติธรรมกำลังมา คำตัดสินสุดท้าย มิลลี่ ลูกสาวที่เคยรักและไว้วางใจพ่อของเธอ หัวใจของเธอแตกสลาย เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เธอรับรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป จากแพทย์ผู้ทรงเกียรติกลายเป็นฆาตกร และเมืองโบลิ่งกรีน จะไม่มีวันลืมโศกนาฏกรรมนี้ การพิจารณาคดี วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันสิบแปด ศาลวอร์เรนเคาน์ตี้ คดีนี้ดึงดูดความสนใจของทั้งเมือง ประชาชนตกตะลึง แพทย์ที่เคารพนับถือกลับซ่อนปีศาจเอาไว้ภายใน ห้องพิจารณาคดีแน่นขนัดอัยการลอร่าเชฟเพิร์ด หญิงแกร่งผู้ไม่เคยประนีประนอม เธอวางคดีนี้อย่างแยบยลฆาตกรรมนี้ถูกวางแผนล่วงหน้า แรงจูงใจของทอนตัน ความหึงหวง ความคลั่งไคล้ ความต้องการที่ผิดเพี้ยน เขาต้องการทำลายชีวิตแต่งงานของลูกสาวตัวเอง จดหมายปริศนา เครื่องบันทึกเสียง หลักฐานทั้งหมดฟ้องชัดเจน ความปรารถนาที่บิดเบี้ยวทำให้เขาสังหารจอห์นนี่เรย์ฝ่ายจำเลยมาร์คเพรสตัน ทนายผู้สุขุม เขามีชื่อเสียงด้านความเยือกเย็น แต่วันนี้เขาต้องปกป้องคดีที่ยากที่สุดในชีวิต เขาโต้แย้งว่า ทอนตันไม่ได้วางแผนล่วงหน้า มันเป็นเพียง อารมณ์ชั่ววูบ จิตใจของเขาพังทลาย ความเครียดทำให้เขาขาดการควบคุมตัวเอง เสียงร้องไห้ในห้องพิจารณาคดี ครอบครัวของจอห์นนี่เรย์ มิลลี่น้ำตาคลอเบ้า เธอแทบจะทนฟังไม่ได้ พ่อของเธอฆ่าสามีของเธอ และแล้ว หลังจากพิจารณาพยานหลักฐานหลายวัน คณะลูกขุนใช้เวลาเพียงสี่ชั่วโมง ก่อนจะกลับมาพร้อมคำตัดสิน คำตัดสินสุดท้าย ดรอลันทอนตัน มีความผิดฐานฆาตกรรมระดับแรก ครอบครัวและเพื่อนของจอห์นนี่เรย์รับคำตัดสินด้วยทั้งความโล่งใจและความเศร้า ผู้พิพากษาตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน บทเรียนที่เจ็บปวด เมืองโบลิ่งกรีนสะเทือนใจ นี่คือสิ่งเตือนใจว่า ความหมกมุ่นที่ถูกปิดบังและการทรยศ สามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้ บาดแผลที่ไม่มีวันลบเลือนสำหรับครอบครัวของจอห์นนี่เรย์คำตัดสินนำมาซึ่งความยุติธรรม แต่ความสูญเสียยังคงเป็นบาดแผลลึก ชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาล หลังการพิจารณาคดี เมืองโบลิ่งกรีนค่อยๆกลับสู่ภาวะปกติ แต่สำหรับทอนตัน ชีวิตของเขาถูกขังอยู่ในเรือนจำเคนทักกี เขาถูกโดดเดี่ยว ถูกลืมเลือน จากแพทย์ผู้ทรงเกียรติสู่ฆาตกรผู้ต่ำต้อย อาชีพแพทย์ของเขาจบลงอย่างสิ้นเชิง สังคมไม่ยอมรับเขาอีกต่อไป ภายในเรือนจำความเป็นจริงโหดร้าย เขาถูกขังเดี่ยวเพื่อความปลอดภัย แต่ความเงียบกลับกลายเป็นฝันร้าย ครอบครัวที่แตกสลาย แม้ครอบครัวของทอนตันจะยังคงอยู่เคียงข้าง แต่พวกเขาต้องเผชิญกับความอับอาย ชื่อเสียงของพวกเขาถูกทำลาย สำหรับมิลลี่ นี่คือโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันลืม เธอสูญเสียทั้งสามีและพ่อ เธอพยายามสร้างชีวิตใหม่ โฟกัสที่ลูกชายตัวน้อย รอยัน แต่เงาของโศกนาฏกรรมไม่เคยหายไป เมืองที่ไม่มีวันลืม ชาวโบลิ่งกรีนยังคงจดจำเรื่องราวนี้ ความทรยศของผู้เป็นพ่อ ฆาตกรรมของลูกเขย และด้านมืดของมนุษย์ คดีของทอนตัน จะเป็นเครื่องเตือนใจไปตลอดกาล